Pop it, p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 op it.
Holy moly, moly, moly.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัดมีรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคันที่นัดจะมารีวิวให้ได้ชมกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2016 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่เพียง 345,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวด และช่วงนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสไปเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษใช้ได้นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ อย่าลืมโทรมาหานัดนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสจริงๆนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่าย ๆนะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 5กไก่พพาน7141 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ คันนี้รับรองว่าใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะ ล้อรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต4รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันเลยนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้าง ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกนะคะได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานรอบคันเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งาน รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ สวยเดิมทั้งคันเลยนะ ภายในนะคะ ลูกค้าภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบสีเบจเนาะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์เขาอยู่ที่ 89,000 กิโลเท่านั้นเองนะ ไมล์น้อยมากนะคะรถปี 16 นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้คุ้มจริงๆนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์นะคะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อนนะคะ แต่ข้อเสียก็อาจจะดูแลทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ สวยๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่ซื้อรถเพชรยนต์ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ของเราคัดเกรดทุกคันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะกว้างๆนั่งกันสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งที่ด้วยนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ขอบยางทั้ง 4 บานประตูนะคะ ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูได้เลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะนี่ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ คมๆกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ งวดก็จะตกอยู่ประมาณ 6,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโลโก้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ มาดูกันห้องเก็บสัมภาระบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้ากว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยก็จะใส่ได้อยู่ประมาณ 4-5 ใบเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบเลยนะคะบอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เดิมๆรอยซีลนะคะ เดิมๆขอบยางนะคะ จิกลงไปเห็นรอยเล็บโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รอบคันสวยๆเลยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ภาษีของรถนะคะ ลูกค้าหมดเดือนกันยาปีนี้นะคะ ก็ยังใช้งานได้อีกหลายเดือนเลยนะคะ กระจกบานหน้าก็กระจกเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมๆนะคะคานหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ หัวน็อตด้านในนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สติกเกอร์มอก.มีติดอยู่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ขอบยางนะคะ เดิมๆจิกลงไปเนี่ยจะเห็นรอยเล็บนะคะ อันนี้คืออะไหล่เดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะ เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนฝากระโปรงไว้ไปนะคะ ลูกค้าขอบยางตรงเนี้ยมันจะแข็งแบบจิกไม่เห็นรอยเล็บเลยนะคะ มันจะไม่ใช่ขอบยางนะคะ อันนี้ก็คือโครงสร้างเดิมนะคะ การันตีให้เลยนะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ สภาพสวยเลยนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคา 345,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์จะมี 2 สาขานะคะ สาขานี้ที่นัดยืนอยู่นะคะ เป็นสาขา 2 นะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยนะ เลยซอย 95 มาประมาณ 20 เมตรนะคะ กับสาขาที่ 1 นะคะ จะอยู่เยื้องๆกันเลยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ